สวัสดีค่ะ ทุกคน มาเบิง กุ้งกิ่งมันเกี่ยวหญ้าให้งัว มันเกี่ยวหญ้าให้มันกังฟูเอียงคือทกคักทกแหน่เลย ฮะ
มันบ่เข้า
วิธีการเกี่ยวหญ้าให้งัว งัวก็เลาะกินเสืออยู่ อุ้ยแมงอันนี้เขางัววะคือมิงมิงมิง
สิพ่อดอกบ่
พอแล้ว
โอ้มันคือกินคักเดี๋ยวเว้ย
มันกินแบบว่าเหมือนหูเหมือนตาดิพัน
แมงบ่ปล่อยมันกินไปเถอะ ที่มี เป็นขยะ
รถไทยพูดอะไร
ขยะ
อีเมลอุ้ยรถไทยสิไปได้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะ
กะยะหน้ากูพี่แม่ ฮะ ก็บ่เข้า
เอียง
เดี๋ยว
บ่ข่าว รถไถจอดรถทั้งเทิง ให้สองโตทั้งเทิงกันบ่นี่ให้แม่มันน่ะบ่
เกี่ยวไปมันกินมื้ออื่นดิมาเด้อมาเด้อ
มามา กลางผู้ไม่มี
มาเด้อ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 
ไปแล้ว ต้องออกไปก่อนเพราะว่าหยานมัน แบกกระท่อไปแล้ว แต่ไม่กินมืออื่น สองตัวแล้วมันกินแล้วสมพอ
มาเด้อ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 